มาดูข้อยี่สิบ คุณคุณครูให้นักเรียนวาดรูปชุมชน ของฉัน โดยใช้รูปเรขาคณิตสองมิติ เป็นส่วนประกอบ เด็กชายมณวาดได้ดังรูป ดังรูปนี้นะครับ จากภาพมีส่วนประกอบที่เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ ข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้องนะครับ ช้อยที่หนึ่งรูปสี่เหลี่ยม มากกว่ารูปวงกลมสี่เหลี่ยมเท่าไหร่สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่เหลี่ยมมันอยู่เก้าโอเค สี่เหลี่ยม มากกว่ารูปวงกลมวงกลมเท่าไหร่วงกลมมีอยู่ หนึ่งสองสาม ถูกต้องนะครับ ข้อนี้ ต่อไป ข้อที่สองรูปวงกลมมากกว่ารูปสี่เหลี่ยมเป็นไปวงกลมมากกว่ารูปสี่เหลี่ยมวงกลมมีแค่สาม วงกลมมีแค่สามสี่เหลี่ยมมีอยู่เก้านะครับ ช้อยที่สามรูปสามเหลี่ยมเท่ากับรูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมเท่าไหร่รูปสามเหลี่ยมนี่ รูปสามเหลี่ยมเท่ากับแปดนะครับรูปสามเหลี่ยมเนี่ย ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด มีอยู่แปดนะครับ สามเหลี่ยมเท่ากับรูปสี่เหลี่ยมไม่ใช่นะครับสามเหลี่ยมแปด ข้อที่สี่รูปสามเหลี่ยมมากกว่ารูปสี่เหลี่ยมไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมแปดนะครับรูปสี่เหลี่ยมเก้านะครับ อันนี้คือรูปสามเหลี่ยมนี่ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดนะครับ ช้อยถือคือช้อยที่หนึ่งนะครับ มาดูข้อยี่สิบเอ็ด ครูให้นักเรียนพิจารณารูปเรขาคณิตสองมิติ จากส่วนประกอบต่างๆของรูป เครื่องเหลาดินสอนะครับ รูปเรขาคณิตสองมิติข้อใดไม่เป็นส่วนประกอบของรูปเครื่องเครื่องเหลาดินสอนะครับ อาช้อยที่หนึ่งสามเหลี่ยมมีไหมสามเหลี่ยมก็มีสิสามเหลี่ยมมีหนึ่งอันนี้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม นะครับสามเหลี่ยมเห็นไหมมีสามเหลี่ยม วงกลมมีไหมมีเห็นไหมวงกลมสี่เหลี่ยมมีไหมโอ้เยอะเลยหนึ่งนี่คือ ทั้งหมดนี่สี่เหลี่ยมอันนี้คือสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้วงกลมนะครับวงกลมวงกลม รูปไหนไม่มีวงวงรีวงรีไม่มีเลยนะครับรูปนี้จะไม่มีหาดูเนี่ยไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นรูปนี้คือไม่เป็นส่วนประกอบ นะครับ ช้อยที่สี่นะครับ